รายการนี้เป็นรายการสำหรับชาว ROCK อาจมียอดวิวน้อยมาก และปราศจากสาระใดๆทั้งสิ้น ชาว ROCK ที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โปรดสอบถามรายละเอียดในการเดินทางได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋ว หรือประชาสัมพันธ์ชั้นที่ 1 และชั้นที่ 3 บริษัทขนส่งจำกัด ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการ และขอให้ท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทขนส่งจำกัด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แจ็ค UNCOVERZ รับหน้าที่พาเพื่อนๆชาว ROCK นะคะ ออกเดินทางอีกครั้งค่ะ ภายใต้คอนเซปต์เพราะการเดินทางคือยาชูกำลัง จุดหมายปลายทางของวันนี้ เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะว่าคือที่ไหนค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศสองข้างทาง สำหรับเส้นทางการเดินทางของเราในวันนี้ค่ะ ใครที่จะมาที่นี่นะคะ จะต้องเดินทางขึ้นเขาลงห้วย ผ่านถึง 762 โค้งค่ะแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยค่ะ
กระเป๋าเจ้าใบ
ในการ
ใส่กางเกงก็ตัวเก่า
ขับขี่ยานพาหนะนะคะ
บอกรองเท้า คงต้องเดินกันหลายวัน
แน่นอนค่ะ ที่นี่คืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
สู่แผ่นดินที่กว้างใหญ่
นี่คือบรรยากาศนะคะ
เปิดดวงใจให้กว้างกว่า
ตอนกลางวันค่ะของอำเภอปาย ตรงนี้เป็นถนนคนเดินนะคะ
จากทะเล สู่ภูผาพเนจร ร้อนแรมหารัง
และนี่ก็คือวิลล่าเดอปายที่พักของแจ็คในคืนนี้ค่ะ
บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง
ตรงนี้คือบรรยากาศด้านหลังวิลล่าเดอปายนะคะ จะเห็นว่าร่มรื่นมากค่ะ มีสวนอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำปายไหลผ่านนะคะ
ยามเช้า
นี่นะคะแจ็คพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่อำเภอปาย ตอนนี้นะคะแจ็คอยู่ที่ริมแม่น้ำปายค่ะ จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของเมืองปายนะคะว่าช่วงวันหยุด 3-4 วันเนี้ยค่ะบรรยากาศจะครึกครื้นขนาดไหน
ดิน แสงจันทร์
จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแค่ไหนไปกันเลยค่ะ
เก็บความงามจากปลายฟ้ามาคืนเมือง
ตรงนี้ก็คือสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง ปาย in Love นั่นเองค่ะ ก็หลายปีมาแล้วล่ะเนาะ
Looking straight ahead, Wait for me to walk away, and I have to walk alone.
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
I have to walk alone.
เหมาะสำหรับมาพักผ่อนโดยเฉพาะค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นนะคะพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ
Fight to reach the expectations, and I have to walk alone. I have to walk alone.
มืดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถนนคนเดินกันนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศของถนนคนเดินนะคะ ในช่วงวันหยุดเข้าพรรษานะคะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าไฮซีซั่นนี่ก็ บรรยากาศก็จะอีกแบบนึงนะคะ นักท่องเที่ยวจะแน่นมาก ก็จะมีของกินหลายอย่างให้เลือกนะคะ เยอะมาก นี่ก็จะเป็นร้าน ขายโปสการ์ดนะคะ แล้วเขาก็จะ รับปริ้นโปสการ์ดให้เราด้วย ก็คือปริ้นโปสการ์ดจาก memory ในกล้องนะคะ หรือว่าจากในมือถือได้หมดทุกอย่างค่ะ 3 ใบร้อยนะคะ ถ้าใบเดียวก็ 39 บาท แจ็คก็ทำมา 3 ใบนะคะ เป็นโปสการ์ดรูปตัวเองค่ะ นี่ออกมาแล้ว เย้ นี่ก็คือจิกโกบาร์นะคะ ร้านเหล้าแนวแนวค่ะ และร้านนี้นะคะ ถ้าใครเคยมาที่เมืองปายนะคะ จะต้องเคยเห็นแน่ๆเลยค่ะ ร้านน้ำกระบอกเมืองปายนะคะ กระบอกสามารถ refill ได้ตลอดชีพค่ะ ก็จะเลือกกระบอกขนาดไหนนะคะ ก็ สามารถเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
นี่เป็นเพียงวิธีล้างแก้วเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้ เก๊กฮวยสักหน่อย เราล้างแก้วไปก่อนนะครับแล้วก็ แต่ว่า ไม่ว่าจะน้ำไหนๆต้องชักทุกน้ำนั่นเองนะครับ
แล้วก็แบ่งกลับที่
<laughs> ผมแก้วธรรมดา 20 ครับ แต่ refill ไม่ได้นะครับ มา refill ไม่ให้ refill นะครับ แต่ก็บอก refill ได้ตลอดชีพนะครับ ครั้งละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ตะไคร้เย็นใช่ไหมครับ ได้เลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะแจ็คก็เอาบรรยากาศ ในเมืองปายนะคะมาให้ชมกันเพียงเท่านี้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ รอบๆอำเภอปายก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายที่เลยทีเดียวค่ะ ต้องลองมาดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่ปายก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ เรียกว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คราวหน้าจะก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนก็คอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ